ข้อความจากพระแม่ธรณี สวัสดีท่านที่รัก ฉันคือพระแม่ธรณีของพวกคุณ ฉันถูกเรียกชื่อต่างๆว่า เทียร่า คิสตา กายอา อารยา และอื่นๆ เป็นเวลากว่า1 ปีแล้ว ตั้งแต่การสื่อสารครั้งล่าสุดของฉัน ผ่านช่องทางสากล วันนี้เป็นวันที่ฉันมาที่นี่ เพื่อจัดการเรื่องบางอย่าง ปีที่แล้ว ฉันย้ายไปยังมิติที่5และกำลังรอมนุษย์ที่กำลังตามมา สัตว์หายากสายพันธุ์ที่ได้จัดสรรให้อยู่ในมิติที่สูงกว่า พวกมันอาศัยอยู่กับฉันตอนนี้ วิญญาณของต้นไม้ออกจากแมทริกซ์3 มิติ พวกเขาเหนื่อยกับการถูกโค่นและถูกเผาอย่างต่อเนื่อง เหลือเพียงเปลือกของพวกเขาเท่านั้น พวกคุณทุกคนต้องตามฉันให้ทัน นี่คือหน้าต่างแห่งโอกาสในการขึ้นสู่โลกใหม่ ตอนนี้เปลือกของฉันยังคงอยู่ในแมทริกซ์และเวอร์ชั่นใหม่ก็กำลังมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขและสงบสุขในมิติที่5ที่ไม่มีใครต้องทนทุกข์ทรมาน หรือถูกทารุณกรรม มันคือสวรรค์ ทุกคนกำลังประสบกับความสุข พวกเขาถูกห้อมล้อมด้วยความรักและแสงสว่างเท่านั้น ฉันอายุมากกว่า 6,000 ล้านปี ฉันเห็นอารยธรรมมากมาย มาแล้วก็ไป การทำลายล้างของเลโมเรีย แอตแลนติส การมาถึงของไจแอนท์ อนูนากี ชาวอียิปต์ และฉันเห็นเหตุการณ์นับล้าน ที่รัก ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเชื่อมต่อ ซึ่งกันและกัน ด้วยความรักและแสงสว่างเท่านั้น นี่เป็นทางเลือกของคุณโดยสมบูรณ์ เนื่องจากคุณมีอิสระที่จะกระจายพลังบวก หรือติดอยู่ในแมทริกซ์ และดำเนินรูปแบบความคิดแบบเดิมต่อไป เพื่อบอกว่าจะใช้ชีวิตของคุณที่นี่ หรือยืนหยัดต่อสู้กับผู้ควบคุมที่คิดค้นหาวิธีใหม่ๆอยู่เสมอ ที่ทำให้ชีวิตนี้อยู่ยากขึ้น ความจริงนี้จำเป็นต้องพูด เพื่อเตือนทุกคนว่า คุณสามารถพึ่งพาจุดแข็ง และความสามารถของคุณเองเท่านั้น คุณสามารถพึ่งพาจุดแข็ง และความสามารถของคุณเองเท่านั้น กาแล็กซิกจะคอยช่วยเหลือคุณในการเติบโตของคุณต่อไป และพยายามปกป้องโลกของฉันอย่างสุดความสามารถ งานภาคพื้นดินเป็นความรับผิดชอบของคุณ และไม่ใช่ใครอื่น ภาพลวงตานี้กินเวลานานเกินไป และคุณคือคนที่สามารถยุติมัน ใช่ลูกๆที่รักของฉัน คุณมีพลังมากเกินพอ ที่จะเปลี่ยนแปลง และเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งรอบตัวคน ฉัน พระแม่ธรณี แนะนำให้พวกคุณทุกคน เป็นจิตสำนึกร่วมกัน เพื่อขอการอภัยสำหรับการกระทำที่ไม่เหมาะสม ต่ออาณาจักรสัตว์และธรรมชาติ นี่เป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก ในกระบวนการเปลี่ยนแปลงของคุณ เพื่อรับรู้ข้อบกพร่องของคุณ และเรียนรู้จากข้อบกพร่องเหล่านั้น เมื่อเร็วๆนี้ ฉันเริ่มกระบวนการทำความสะอาดบนผิวโลก แรงดันที่สร้างขึ้นภายในตัวฉัน จากพลังงานเชิงลบ มันจะต้องถูกปลดปล่อยออกมา ขออภัยเหตุการณ์บางอย่าง จะทำให้เกิดการทำลายล้าง ที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ สิ่งเหล่านี้เป็นการอุดตันของพลังงาน เป็นเวลาหลายพันปี ซึ่งค่อยๆถูกปล่อยออกมา ฉันกำลังพยายามทำสิ่งนี้ อย่างนุ่มนวลที่สุด เท่าที่จะทำได้ ดังนั้นภัยพิบัติ ทางสภาพอากาศ ไม่ได้เกิดจากความมืดทั้งหมด ตอนนี้ เป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับคน ในการจดจ่อ กับกระบวนการ เลื่อนระดับขึ้นสู่สวรรค์ เพื่อย้ายไปยังสวงสวรรค์แห่งใหม่ของฉัน ได้โปรด อย่าเสียโอกาสนี้ ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในอารยธรรมใดๆ ที่มีทางเลือกในการนำร่างกายของพวกเขา ไปกับพวกเขา ในระหว่างการ เลื่อนระดับขึ้นสู่สวรรค์ ฉันต้องการประกาศ ให้ทุกคนทราบว่า ทันที ที่มนุษยชาติย้ายไปยัง เวอร์ชัน 5 มิติของฉัน ฉันจะจากไป และสิ่งมีชีวิตใหม่ กำลังจะเข้ามาแทนที่ และกลายเป็น Mother Earth ใหม่ ขอขอบคุณ โปรดเตรียมตัวให้พร้อม สำหรับเหตุการณ์ ที่จะเกิดขึ้น แผ่นดินแม่